เป็นไปไม่ได้ว่าไอ้ขยะเนี่ยมันจะมีของขวัญมาให้เมียมันจริงๆอะ
ของขวัญชิ้นนี้เธอเป็นคนออกแบบเองจากอิตาลีเลยเหรอ
ใช่ครับ วันเกิดของภรรยาผมทั้งทีเนี่ย ผมก็ต้องเตรียมพร้อมให้รอบคอบหน่อย อ๋อ เธอหมดหน้าที่แล้วออกไปได้แล้ว ภรรยาครับ ลองเปิดดูสิครับ ดูซิว่าชอบไหม
ณิชารี สุขสันต์วันเกิดนะ
ใครเชิญคุณมา ฉันไม่ได้ต้องการของขวัญจากคุณ
พัชรดนัยเขาอุตส่าห์เตรียมของขวัญชิ้นพิเศษให้แก แต่แกกลับพูดแบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไง
นั่นสิ พัชรดนัยเนี่ยเขาอุตส่าห์นึกถึงเธอ ยังไม่รีบขอบคุณเขาอีก คุณพัชรดนัย เอาของขวัญอะไรมาให้ณิชารีเหรอคะ
อ๋อ สร้อยที่ฉันซื้อจากงานประมูลเนี่ย มูลค่า30 ล้านเนี่ย เธอต้องชอบแน่นอน
ณิชาลี ของขวัญของเธอน่ะมูลค่าถึง30 ล้านบาทเลยนะ ยังไม่รีบขอบคุณคุณพัชรดนัยเขาอีก
ของแค่นี้เนี่ยนะ ทำมาเป็นโอ้อวดอยู่ได้ เอาไปให้ใครเนี่ย มันก็ไม่มีใครเขาอยากได้หรอก
แกอย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะเว้ย
Flex TV, an exciting world of trending dramas.